สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้นำพระหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง มาให้เพื่อนๆได้ดูและได้ศึกษาอีกองค์หนึ่งนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับ ฝังตะกรุดทองคำสองดอกนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านละดอกนะครับ และก็มีเส้นเกศาหลวงปู่ทิมอยู่ด้วยนะครับ เนื้อขององค์พระนะครับ เป็นเนื้อว่านดอกทองนะครับ เป็นว่านมงคลที่ทางหลวงปู่ทิมได้นำมาทำพระขุนแผน ผสมกับผงพรายกุมารนะครับ ด้านหลังนะครับจะฝังด้วยเหรียญเสมานะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ จะตอกโค้ดไว้ที่เหรียญนะครับสามจุดนะครับ ด้านข้างของเหรียญเสมานะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่หนึ่งจุดนะครับ ที่ตอกโค้ด แล้วมีด้านข้างตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ส่วนด้านล่างจะตอกเป็นกรรมการนะครับ เหรียญรุ่นนี้ไว้แจกกรรมการนะครับ แล้วก็ด้านข้างของเหรียญเสมาตรงนี้นะครับ ก็มีโค้ดอีกหนึ่งจุดนะครับ รวมต่อโค้ดนะครับสามจุด และก็มีต่อโค้ดเป็นกรรมการอีกหนึ่งจุดนะครับ เหรียญนี้สวยงามนะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ว่านดอกทอง ตะกรุดทองคำ ด้านหลังฝังด้วยเหรียญเสมา